งามหน้าตมลาว ตมลาว vs นักท่องเที่ยวไทย กราบสวัสดีครับสบายดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนเนาะบ่ว่าแต่คนไทยและคนลาวเนาะบ่ว่าคนไทยที่อยู่ใน โลกใบนี้เนาะที่เห็นคลิปข้าพเจ้าเนาะก่อนอื่นเมื่อกาข้าพเจ้าสิออกมา เว้าเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวไทยเนาะ vs ตมลาวซึ่งตมลาวเพิ่น อยากไทยเงินนำนักท่องเที่ยวไทย ห้าพัน บาทนะทุกคน สิเป็นยังไงนั่นเอาไปเบิ่งคลิปกันเลยทุกคน
ห้าพันบาท
ห้าพันเลยเหรอ อ้าวงี้ คนที่ไปทำให้ผมทำไงอ่ะ เขาเอาเอาเล่มไปหมดเลย เพราะผมเหมารถจากฝั่งนู้นเนี่ยครับของคนลาวอ่ะ
จังหวะข้อยก็บ่รู้นำแหละว่าเจ้าเหมารถเลยเจ้าเนาะแต่ว่าเอกสารมันเป็นของเจ้าเจ้าต้องไปเบิ่ง เอกสารของเราเราต้องกวดเบิ่ง มันบ่ถูกต้อง
ไม่แล้วพวกผมจะเข้ามาได้ยังไงอ่ะถ้าไม่ปั๊มเข้ามา
เอาก็ย่างเข้าไปหั้นแหละ
เออ
จะเดินเข้าไปได้ไงก็ในเมื่อ เขาก็ต้องตรวจอ่ะ
เออ
เขาตรวจตลอดเลย
เขาตรวจตลอดเลยนะ
แล้วผมก็เสียค่าให้คนลาวเป็นคนทำให้ด้วย
อันอยู่นี่บ่ได้ใช้โทรศัพท์เด้อ
อะไรนะครับ
อันอยู่นี่บ่ได้ใช้โทรศัพท์เด้อ
อ่าฮะ
บ่ใช้โทรศัพท์
หลังจากสิเบิ่งคลิปแล้วเนาะทุกคนข้าพเจ้าสิออกมาอธิบายอยู่หน่อยหนึ่งเนาะอธิบายว่า นักท่องเที่ยวหันเพิ่นไปเที่ยวลาวเนาะเพิ่นไปเที่ยวลาวแล้วเพิ่นเหมารถลาวมาจาก เหมารถลาวมาจากฝั่งไทยเหมาทั้งค่ารถเหมาทั้งค่า แต้มพาสปอร์ตเนาะทุกคน เหมาเมิด แบบว่า อ่า คนลาวเป็นนายหน้า แต้มพาสปอร์ตให้แล้วก็เหมารถเนาะทุกคน หลังจาก เหมารถไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้แบบว่าเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งพาสปอร์ตเพิ่นเนาะนักท่องเที่ยวไทยเพิ่นบ่ได้เบิ่งพาสปอร์ตเพิ่นเพิ่นคิดว่าเรียบร้อยทุกอย่างแล้วไปเที่ยวไปเที่ยวกลับมา ขาขาสิออกมามาไทยทุกคนขากลับมาไทยเนาะ แล้วไปแต้มพาสปอร์ตขาออกเนาะโดยเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น เพิ่นมาปั๊มเองเพิ่นเนาะ บัดนี้แหละ ตมลาวแหละตรวจเบิ่งแหละ บ่เห็น ปั๊มพาสปอร์ตขาเข้าเนาะเห็นแต่ขาออกทุกคนเห็นแต่ขาออกซึ่งว่ามันมันมันผิดกฎหมายเนาะทุกคนบ่ว่าประเทศใดก็มันผิดกฎหมาย แบบว่าลักลอบเข้าเมืองเนาะตมเพิ่นว่าลักลอบเข้าเมือง อืมแต่นักท่องเที่ยวไทยเพิ่นก็บ่ได้เจตนาแบบนั้น เนาะเป็นนำแบบว่า ขบวนการรถเมา เนาะ ขบวนการรถเมา แบบว่าอยากไถเงินเพิ่นว่าง่ายๆซะ แต่ว่า หลายๆสื่อสำนักข่าวหลายๆเนาะเพิ่นก็บอกว่า คือสิเป็นเหตุเป็นขบวนการเนาะทุกคน ซึ่ง ตมลาวอยากปรับไม้เพิ่นห้าพันทุกคนอยากปรับไม้เพิ่นห้าพันเนาะ ข้อหาลักลอบเข้าเมืองเพิ่นว่าทุกคนข้อหาลักลอบเข้าเมือง และนักท่องเที่ยวไทยถามว่า ลักลอบเข้าเมืองจังไดตอนมาก็ย่างมานี่ ได้ซั่นสิเข้าได้จังได เพิ่นว่า ก็มีทางเข้าเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังยืนยันว่าลักลอบเข้าเนาะทุกคน ซึ่งตม ตมลาวซึ่งเป็นพนักงานผู้หญิงเนาะเพิ่นจะได้ห้าพันทุกคน วันนี้เถียงกันไปเถียงกันมา เพิ่นฮ้องเข้าห้อง ฮ้องเข้าห้อง แล้วมีผู้ชายอีกผู้หนึ่งพนักงานผู้ชายอีกผู้หนึ่งพนักงานตม เจ้าหน้าที่ตมเพิ่นผู้หนึ่งเพิ่นอยากได้ห้าพันเนาะทั้งที่จริงแล้วค่าปรับน่ะมันบ่ฮอดห้าพันเพิ่นว่าเนาะ มันเพียงแค่สี่พันเพิ่นว่าเออ เป็นหยัง เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตม แบบว่าค่าปรับไหมนี่มันบ่เท่ากันบ่ผู้ใดอยากได้เท่าใดแล้วเว้าเอาเท่านั้นบ่ มาตรฐานเนาะทุกคน ข้าพเจ้าก็อยากรู้คือกันว่ามาตรฐานแบบใด ผู้หญิงเว้าห้าพันผู้ชายเว้าสี่พัน สุดท้ายเสียเจ็ดแสนกว่ากว่ากีบทุกคน สุดท้ายเสียเจ็ดแสนกว่ากีบเนาะเจ็ดแสนกว่ากีบเป็นเงินไทยเท่าใดเป็นเงินไทยประมาณพันกว่าบาททุกคนประมาณพันสองพันสามประมาณนี้เนาะประมาณพันสองพันสาม อืม เสียประมาณนี้ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ บ่พอใจเนาะเสียเงินแบบบ่มีกุกป้ายสาเหตุเสียเงินแบบว่า บ่ถูกต้องเนาะเสียเงินแบบว่า บ่มีการยุติบ่มีความยุติธรรมเนาะทุกคน ถ้าว่าเจ้า อัน ถ้าว่าตมลาวอยากตรวจสอบแท้ อย่าให้ความเป็นธรรมอย่าให้ความกระจ่างแจ้งต่อนักท่องเที่ยวแท้กล้องวงจรก็มีทุกคน กล้องวงจรในตมก็มีหลายเนาะทุกคนก็ ตรวจกล้องวงจรว่าเข้ามามื้อใด เข้ามาแบบใดย่างไปซ่องใดเนาะทุกคน เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวภูมิใจเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่นเฮ็ดให้นายนักท่องเที่ยว เข้าใจเนาะ อันนี้มีแต่อยากปรับเงินเขาอย่างเดียว เป็นหยังตอนแรกว่าห้าพันสุดท้ายเสียพันกว่าบาท มาตรฐานมาอยู่ไส ค่าปรับข้อยเห็นประเทศ อื่นๆค่าปรับเท่าใดเท่านั้นเนาะทุกคนมาตรฐานเดียวกันหมดบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเว้ามาตรฐานเดียวกันหมด ปีสองพันยี่สิบสี่นี้ เป็นปีท่องเที่ยวแล้วประเทศลาวเฮา หน้าที่สิโฆษณาแต่สิ่งดีๆเฮ็ดแต่สิ่งดีๆบริการเขาดีๆให้เขาไปเที่ยวบ้านเฮาหลายๆให้เขาเอาเงินไปใช้บ้านเฮาหลายๆอันนี้เปิดหัวมาเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสามเปิดหัวมาแบบนี้ และไผสิอยากไปเที่ยวบ้านเฮา และไผสิอยากไปจับจ่ายใช้สอยบ้านเฮา เขาบ่เชื่อมั่น เนาะเขาบ่เชื่อมั่น ในองค์กรต่างๆเนาะทุกคนในองค์กรบางองค์กรเนาะเขาบ่เชื่อมั่น และไผสิอยากไปเที่ยว มีดราม่าอยู่ตลอด ประเทศลาวซุมื้อนี่สิเป็นประเทศฮ้างอยู่แล้วคนลาวก็หลั่งมาพี่ มีแต่ผู้เฒ่ากับเด็กน้อย เปิดปีท่องเที่ยวก็ต้อง แนะนำแต่สิ่งดีๆบริการเขาดีๆให้เขาไปหลายๆเนาะ คนไทยเนี่ยเขามักไปได้บ้านเฮาเพราะว่าธรรมชาติแบบว่ายังดีอยู่ทุกคน ประเทศที่ประเทศแบบว่ายังบ่พัฒนาแบบว่าเขาคนไทยเขาชอบแบบธรรมชาติแบบว่าบ้านนอกคอกนาแต่คือสมัยประเทศไทยห้าสิบปีที่แล้วเขาอยากไปดื่มด่ำบรรยากาศแบบนั้น แต่เห็นแบบนี้ไผสิอยากไปเนาะ สุดท้ายนี้เนาะ ข้าพเจ้าจะขอฝากคนขอฝาก อ่า บอกคนไทยเนาะถ้าผู้ใดยังบ่ฮู้ ถ้าว่าไปเที่ยวลาวแล้ว ให้ไปนอน โรงแรม รีสอร์ท เนาะ บ่ให้นอนบ้าน บ่ให้นอนบ้านประชาชนหรือว่าบ่ให้นอนในหมู่บ้านเนาะให้ไปนอนโรงแรมรีสอร์ท ถ้านอนในหมู่บ้านเจ้าอาจสิโดนไถเงินอีก เห็นบ่คนไทยหลายๆคนอยากไปเที่ยวอยู่ลาวเขาบอกแต่ย้านกองหลอนทุกคนกองหลอนแล้วเขาไปนอนอยู่บ้านแหละกองหลอนหรือว่ามาเนาะ นายบ้านผู้ใหญ่บ้าน มาไถเงินของเขาคือที่เขาเห็นมาแหละ ผมแนะนำให้ไปนอนโรงแรมรีสอร์ทครับผมไม่มีไม่มีใคร ไถเงินคุณแน่นอนครับผม เนาะแต่ก็ไปกัน ต้องสแตมป์พาสปอร์ตโดยตัวของท่านเอง เพื่อความถูกต้อง ไม่ต้องจ้างเขา ข้าพเจ้าในนามคนลาวคนหนึ่ง ขอโทษ แทนประชาชนลาวหลายๆคนเนาะ เมืองลาวเป็นเมืองน่าเที่ยวคนลาวนิสัยดี แต่ว่า มีบางองค์กร ที่เงินบ่พอกิน และก็ไถเงินนักท่องเที่ยว ปี สองพันยี่สิบสี่ ประเทศลาวเปิดปีท่องเที่ยวครับ เชิญครับผม ถ้าคุณไม่อยากไป ผมก็ไม่ว่าอะไรครับ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เป็นผมผมก็ไม่อยากไป ขอบคุณครับ